สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบเจ็ด นะครับเดือนกันยานะฮะ วันนี้วันไหว้พระจันทร์นะครับ นะใครที่ไหว้พระจันทร์ ส่วนใหญ่ก็ไหว้พิธีก็จะไหว้ช่วงเย็นๆไปต้นไปนะครับแล้วก็ ไหว้ขอพรนะครับในเรื่องต่างๆนานานะฮะ บางคนก็เออจริงๆวันนี้ครับเป็นเรียกว่า เอ๊ะน่าจะเป็นวันพระนะครับอืมใช่เลยฮะวันนี้วันพระนะครับ โอ้หลายเรื่องนะครับอ่ะอย่างแรกครับวันไหว้พระจันทร์นะแล้วก็วันพระนะครับวันนี้ฤกษ์เกี่ยวข้องกับการขอพรนะครับจริงๆต้องบอกนะ ฤกษ์ที่ เราเห็นแต่ละเดือนที่ผมให้นะครับ ฤกษ์มงคลต่างๆนะฮะเป็นฤกษ์รวมทั้งหมดนะครับฤกษ์รวมนะครับก็คือบางอย่างเป็นฤกษ์ขอพรฤกษ์ทำสวยทำหล่อแล้วก็อะไรเงี้ยนะฮะหรือบางวันก็เป็นฤกษ์เกี่ยวกับบ้านรถนะครับแต่มันก็จะมีอะไรที่แทรกแฝง ที่นอกเหนือจากฤกษ์แต่ละเดือนนะฮะแต่ละเดือนบางที บางวันอาจจะ ไม่ได้มีในฤกษ์นะครับในฤกษ์รวมที่ให้ไปแต่ละเดือนนะฮะแต่มันมีฤกษ์แบบแทรกกระจุกกระจิกเล็กน้อยเออมันก็จะมีแทรกแฝงมาให้นะครับมันก็มีนะดังนั้น ดังนั้นบางวันบางคนเออ ในฤกษ์รวมไม่เห็นมีเลยแต่ทำไมรอบนี้ของวันนี้มีนะครับมันเป็นฤกษ์แบบพิเศษพิเศษนะครับแต่ว่ามันเป็นฤกษ์จำกัดเรื่องนะครับ ฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ฤกษ์แบบใช้ได้สารพัดอย่างนะฮะฉะนั้นผมก็จะมาเจาะ เรื่องเฉพาะให้นะครับจริงๆวันนี้เรื่องของการขอพรนะ แต่อย่างอื่นไม่ไม่เด่นนะครับไม่ได้เลือกเกี่ยวกับเรื่องของงานบ้านรถอะไรไม่ฮะ เรื่องการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอความเมตตานะครับหลักๆประมาณนี้ครับ โอเคนะ แล้วก็วันนี้วันพระนะครับ อารมณ์คนแปรปรวนนะ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ ดาวนะฮะแล้วก็ดวงนะครับมันสัมพันธ์ในมุมที่ ฉุดอารมณ์คนให้ขึ้นให้ลงให้สวิงให้แกว่งให้เหมือนกับอารมณ์คนเอามันจับนั่งบนรถไฟเหาะตีลังกานะฮะเอาดวงจิตดวงใจเราไปวางอยู่ตรงรถไฟเหาะตีลังกาแล้วให้มันหมุนแหลกเลยนะครับฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆจะเจอ บางทีเจอคนพูดไม่เข้าหู บางทีเจอคนพูดให้เราสบายใจหรือได้คุยกับใครแล้วมีโอ้โหโคตรมีความสุขเลยอะนะครับ แต่บางคนโอ้โหนี่เจอเรื่องกวนประสาทคืออารมณ์มันไม่นิ่งตรงกลางนะฮะทุกทีแบบอารมณ์แต่ละวันมือดวงไม่มีอะไรมันก็กลางๆแต่วันนี้มันขึ้นปุ๊บลงปุ๊บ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 นี่แหละนะฮะฉะนั้น วันนี้เราจะทดสอบความแกร่ง ของจิตใจคน ได้ด้วย ดูว่าเนี้ยใครที่อารมณ์ วันนี้ไม่ทะเลาะกับใคร วันนี้ไม่โมโหใครเท่าไหร่นัก วันนี้เกือบจะมีปัญหาแต่ไม่มีปัญหา เกือบจะทะเลาะแต่ไม่ทะเลาะเออเนี่ยครับแปลว่าเพื่อนๆสอบผ่าน ในวิชาความอดทน อดกลั้นนะได้ดีมากเพราะวันนี้อารมณ์มันจะสวิงและแกว่ง เป็นพิเศษนะฮะเดี๋ยวมาคุยต่อมาดูเรื่องของเลขเลขและสีมงคลก่อนนะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีนะหรือว่าดีเป็นพิเศษนะฮะ คือเลขเก้านะครับ เริ่มที่เก้านะฮะเลขต่อมาครับคือเลขเจ็ดครับ เก้า เจ็ด ห้า แปดเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเรื่องเรียกคือเลขสองนะครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีเขียวสีต่อมาคือสีส้ม สีต่อมาครับคือสีน้ำเงิน สีสุดท้ายคือสีดำนะครับแล้วก็สีที่วันนี้มักไม่ค่อยใช้คือสีเทานะครับสีเดียวนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ ช่วงนี้นะฮะ เรื่องของซ้ายขวาพยากรณ์ฮะวันนี้เลือกขวาครับฝั่งขวาด้านขวาล็อกขวานะครับอืม อะไรให้ขวาขวาไว้นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็เออแต่ว่าไปนะครับช่วงเนี้ย เออเดี๋ยวผมลืมบอกบนล่างนะฮะ บนครับวันนี้บนนะครับทำอะไรเกี่ยวกับด้านบนนะครับ วันนี้อารมณ์นอกจากแปรปรวนนะครับมันจะมีเหตุเรื่องของการเงินและความรักนะฮะเป็นพิเศษนะครับ เรื่องเงินและความรักนะฮะเพราะว่าดาวอาทิตย์เขาย้ายนะครับเนี่ยวันนี้มีอะไรหลายอย่างเหตุการณ์หลายอย่างถ้าในเรื่องของดวงชะตานะหนึ่งวันไหว้พระจันทร์นะฮะต่อมาวันพระนะครับ ต่อมาครับ วัน จะเรียกว่าดาวอาทิตย์ย้ายนะครับดาวอาทิตย์จะย้ายนะครับวันที่สิบเจ็ดก็ย้ายพอดีนะครับ มันก็ไปกระตุ้น <coughs> เลยฮะ ความรักและเงินทองนะครับเป็นพิเศษ ความรักความใคร่และเงินทองนะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายไป spark กับดาวศุกร์นะฮะเล็งดาวราหูครับช่วงนี้เพื่อนๆระวังการทำอะไรผิดต่อ ศีลธรรมอะไรผิดต่อคุณธรรมต่อกฎหมายนะครับนี่แหละในช่วงนี้ครับ อย่างที่บอกว่าอารมณ์มันสวิงแรง บางทีโมโหลงมือเลยนะฮะไม่เคยลงมือก็ลงมือเลยนะผิดต่ออะไรสักอย่างแล้ว ทำอะไรซิกแซกระวังไปคดโกงใครนะครับหรือมีใครมาชวนคดโกงนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเห็นไหมมันเหมือนกับ เราโดนกระตุ้นกิเลสนะฮะรักโลภโกรธหลงหรือทำผิดต่อสิ่งต่างๆนะครับ ต้องระวังนะในช่วง สองสาม วันนี้นะครับนะโดยเฉพาะ ว่าไปก็ในช่วง เนี้ยสองสามวันนี้ครับเป็นพิเศษนะฮะ เราให้ดาวจันทร์มันขยายสักครั้งสองครั้งก่อนนะครับก็เหมือนกับสัปดาห์นี้นะ เนี่ยมันจะมีแรงกระตุ้นให้เรา ทำผิดนะฮะหรือว่าทำตามกิเลสนะครับ กิเลสเรากำลังปล่อยให้ไหลไปด้านเงินมันก็จะทำอะไรที่มุ่งมั่นหรือว่าไปทำอะไรที่มันผิดต่อ ความถูกต้องได้นะครับพอนึกภาพออกนะนะครับนี่ต้องระวังนะฮะ โอเคนะครับนี่ถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้ว แสงไม่เท่ากันนะครับ ผมอัดคลิปเมื่อตอนเย็นนะฮะ แล้วอัดไปอัดมา มันก็มืดแล้วนะฮะมันก็กลายเป็นว่า คลิปที่ดูดวงสิบสองราศีจะสว่างนะครับแล้วมันก็มืดนะครับแล้วผมก็เปิดแสงนิดนึงนะฮะฝั่งเดียวแล้วก็มีไฟแค่ดวงเดียวนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เออผมมีเอาสักดวงดีกว่า มีไฟแค่ดวงเดียวเพราะนั้น ก็เลยฝั่งนี้มืดนะฮะมืดนะครับ ฉันก็ขออนุญาตเติมไฟสักหน่อยแล้วกันนะครับ เอ๊ะโอเคเนาะประมาณนี้นะ รู้ได้ผลประโยชน์ไปนะฮะเอามาคุยต่อนะเดี๋ยวไม่เข้าใจ อ่าเรื่องนี้นะฮะที่ว่าวันนี้จะเกิดนะครับนอกจากเรื่องกิเลสเรื่องการผิดกฎหมายเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ระวังอีกอย่างนะครับดาวที่ย้ายรอบนี้นะครับมันไปอยู่ตำแหน่งอริ อริคืออุปสรรคนะฮะดังนั้นมันก็จะเข้าแก๊ปนี่ครับถึงเวลาเปลี่ยนชีวิตนะครับมันไป spark การริเริ่มสิ่งใหม่ๆมันไป spark เรื่องของศัตรูนะครับ สว่างไปไหมเนี่ย ไป spark เรื่องของศัตรูที่เข้ามาไป spark เรื่องของการ ไอเดียที่คิดที่ทำที่หวังที่ตั้งใจ มันสามารถเอามาทำได้นี่ไหมฮะคือถ้าเราตั้งใจอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษทำได้อุปสรรคเยอะมากแต่เหมาะการริเริ่มนะครับเพื่อนๆลองดูคลิปนี้ได้แล้วผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ครับถึงเวลาเปลี่ยนชีวิตฮะช่วงที่ย้ายสิบเจ็ดเดือนกันยาถึงดูมองไม่เห็นนะตัวเล็กๆนะฮะจะอ่านให้ฟังนะครับเพราะว่า มันสามารถที่จะเริ่มสิ่งใหม่ๆนะฮะ จะดีมากๆนะครับแล้วก็ทั้งงานนะฮะแล้วก็ช่องทางการหาเงินโอกาสดีๆจะมาแสดงว่านะครับจากนี้ไปนะฮะ ถ้าใครที่มีไอเดียความคิดอะไรก็ตามอยากทำอยากเคลียร์อยากแก้อยากลงมือทำได้เลยนะครับ ทำเลยนะอุปสรรคเยอะนะครับ เราไม่ดูว่าทำแล้วต้องมีอุปสรรคเราดูว่าเออถ้ามันเลิกมันดีทำแล้วมันมีโอกาสสำเร็จต่อยอดนะครับไป ในโปรเจกต์หรืองานที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องของชีวิตคู่ก็ได้นะครับ ถ้าผลมันดีเริ่มต้นเหนื่อยช่างมันนะครับอุปสรรคต่างๆมาช่างมันนะฮะเดี๋ยวเราก็ตะบี้ตะบันแก้ไปจนสำเร็จได้เองนะครับแต่อย่างที่บอกเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะฮะ มันเหมาะกับการริเริ่มสิ่งใหม่ๆจริงนะ เพื่อนๆมีไอเดียอยากทำงานพิเศษเพื่อนๆมี ความคิดอยากต่อยอดนะครับในเรื่องของ เงินนะฮะอยากหารายได้พิเศษอยากจะคุยเรื่องสำคัญอยากจะกู้ยืมอยากจะเอางานอดิเรกมาให้กลายเป็น งานประจำนะฮะนี่ครับอะไรที่เราคิดที่หวังที่ตั้งใจเอามาทำในช่วงนี้เลยนะครับได้นะฮะ เนี่ยครับอยากคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาอยากเคลียร์เรื่องสำคัญกับแฟนอะไรนี่ไหม อะไรที่เกี่ยวกับเงินงานความรักได้หมดครับ โอกาสมาคว้าไว้นะฮะ ลอง test อะไรใหม่ๆกับชีวิตดูบ้าง ออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองบ้างมันเหนื่อยนะช่วงนี้นะครับเหนื่อยมากอุปสรรคเยอะมากครับแต่ผมอย่างที่บอกว่า จังหวะมามันเหนื่อยแล้วมันคุ้มนะครับดังนั้น ช่วงอย่างนี้ไปสิ่งที่ทำ มันจะสำเร็จสิ่งที่ทำอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์สำเร็จอยากทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆมันจะมีความคืบหน้าหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็สามารถจะสร้างเป็นงานพิเศษเงินพิเศษหรือว่ามีการก่อร่างสร้างตัวในรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับถ้าได้ลงมือในช่วงจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะครับโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ จบ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับเหมือนเดิมครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา ทั้ง คอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ได้หมดนะครับขอบคุณที่เข้ามาได้ เป็น member นะครับมาสมัครสมาชิกด้วยกันนะครับขอบคุณที่ support กันนะครับ โอเคนะฮะ ไปแล้วครับวันนี้มีเรื่องพูดเยอะมากเลยยังมีอีกประมาณสามเรื่องที่มันนึกอยู่เออเวลาหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยยกยอดไป วันหน้าแล้วก็เรื่องไม่ก็อาจจะทำเป็นคลิปแยกนะครับในเรื่องของดาวอาทิตย์นี่แหละนะฮะสำคัญกันนะรอบนี้นะครับ โอเคครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะ ดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีตุลครับพิจิกธนูฮะเริ่มตุลนะครับวันนี้ชาวราศีตุลดวงเด่นเรื่องของการทำงานการเจรจาการพูดคุยนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าตุลเนี่ยนะฮะ มีงานงอกนะครับงานพิเศษงานใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าเป็นงานประเภทแบบ รับจ้างทั่วไปนะครับว่ารับจ้างทั่วไปบางที เหมือนกับ job by job นะหัวหน้าวันสั่งให้เราไปทำงานนู่นหน่อยซิหรือว่ามีคนวานให้ช่วยหน่อยซินะหรือว่าหรือเพื่อนสนิท วานให้ทำให้แก้งานหน่อยซินะผมเรียกว่ารับจ้างทั่วไปนะฮะคือใครใช้เราบ่อยเหลือเกินนะครับในช่วงนี้ครับก็จะเจอแบบนี้นะฮะซึ่ง เราก็สามารถทำได้ครับสิ่งที่ปัญหาอย่างหนึ่งฮะที่เตือนไว้นะครับในช่วงวันสองวันนี้คือใครมาขอให้เราช่วยเหลือ เพื่อนๆดูดีๆนะฮะว่าเขาหมกเม็ดอะไรหรือเปล่านะครับ บางทีเขาพูดแค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งโอ้ไม่ได้พูดกลายเป็นปัญหาเลยก็มีนะครับฉันต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับชวดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การงานนะครับระยะนี้มันมี speed งานได้ ผลงานดีแต่ใช้ใครลำบากอ่าต้องระวังการใช้คนนะครับช่วงใช้ใครมีปัญหาฮะดาวเสาร์โคจรคู่กับดาวจันทร์อยู่ดาวเสาร์โคจรเป็นพินทุบาทนะครับจะมีปัญหาเรื่องของบริวาร แล้วก็มีความกังวล เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวทำให้เราห่วงกังวลเป็นพิเศษนะครับต่อมาเรื่องของการเงินครับระยะนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นหลักๆเลยนะฮะตัวเองก็จ่ายจุกจิกนะครับแล้วก็ครอบครัวนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายบ้านครอบครัวคนใกล้ชิดใกล้ตัวโอ้จะเป็นต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็เราก็สามารถจะหมุนแล้วก็แก้ปัญหาได้แต่ว่าอยากให้รู้ว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะนะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงเยอะนะ ค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามา เยอะนะฮะเออแต่ข้อดีตรงที่มันค่อยๆเคลียร์ค่อยๆ ใช้จ่ายหมุนไปได้เรื่อยๆนะครับยังปลอดภัยอยู่นะครับถ้าเรื่องเงินให้สบายใจคือยัง อยู่ในโซนปลอดภัยอยู่ถึงแม้ว่ากังวลอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าค้าขายครับ ช่วงนี้กลับจะขายดีฮะมีโอกาสทำกำไรพิเศษครับมีโอกาสที่จะมีรายรับที่คาดไม่ถึงครับมันมีอย่างนะครับในช่วงนี้คือคนราศีตุลนะครับมีโอกาสใหม่ๆอาจจะมีรายรับพิเศษนะฮะหรือว่ามีเงินที่คาดไม่ถึงเข้ามานะฮะเอออันนี้ก็ยังดีช่วงนี้ข้อดีอย่างคือคำพูดวาจาเด่นพูดคุยอะไรกับคนเชื่อถือเชื่อฟังนะครับฉะนั้นมีอะไรก็พูดหรือคุยด้วยตัวเองสำเร็จครับต่อมาความรักนะฮะคนที่โสดหรือไม่โสดความรักคนที่ดีครับมีอะไรคุยปรึกษาหรือเรื่องสำคัญสำคัญได้ระบายเรื่องหรือความในใจในช่วงนี้ได้อยู่แต่ว่าช่วงนี้แฟนยุ่งๆนะครับบางทีก็มีภารกิจอะไรเยอะแล้วก็ให้กำลังใจเขาแล้วกันแล้วก็อย่าเพิ่งคาดหวังว่าเออวันนี้อยากให้แฟนมาทำนู่นทำนี่ให้มารับมาส่งบางทีเขาไม่ว่างหลักๆช่วงนี้เขาจะ ยุ่งๆไม่ค่อยว่างนะฮะต่างคนต่างทำภารกิจส่วนตัวของไปแล้วกันให้ของแต่ละคนไปแล้วกันนะครับโอเคนะ แล้วก็อย่าคาดหวังอะไรเยอะครับในวันนี้ครับต่อมาสู่ภาพร่างกายครับปวดหัวความดันแล้วก็น้ำหนักตัวเพิ่ม ในวัยสวครับระวังความดันไมเกรนใครจะเป็นเบาหวานช่วงที่ต้องระวังนะฮะแล้วก็ระวังเรื่องของอาการปวดเข่านะครับพวกข้อพวกเข่าจะมีปัญหานะฮะต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับกิจกรรมต่างๆคนพิจิกวันนี้ เป็นวันที่เด่นนะถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจจะเคลียร์จะจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จครับจะจัดการเรื่องยากๆจะง่ายขึ้นการเจรจาการพูดคุยการทำเรื่องยากๆอย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้งานมันเด่น ผลงานดีแก้ปัญหาการงานได้ เคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ จัดการเรื่องยากๆหรือว่ามีอะไรที่เราอยากเคลียร์อยากทำเรื่องงานและเรื่องเงินนะฮะเอามาทำในช่วงนี้ได้นะครับจังหวะดาวมันมีเรื่องของครอบครัว มาให้ห่วงกังวลอยู่เล็กน้อย มีดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนใกล้ชิดใกล้ตัวจำเป็นต้องช่วยนะครับมันก็จะมีเหตุแบบนี้เข้ามาให้ เราต้องช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับฉะนั้นช่วงนี้หลักๆเลยก็เป็นเรื่องงานนะครับที่ค่อนข้างมีอะไรจุกจิกผลงานดีแต่จะเหนื่อยเรื่องคนเอออย่างนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็เรื่องของครอบครัวมีวนเวียนเข้ามาให้กังวลอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับโอเคไม่มีปัญหาอะไรผมดูว่าผลงานยังดีอยู่เพียงแต่ว่ามันต้องแบ่งสมอง ไปหลายส่วนเพื่อแก้เพื่อดูเพื่อสังเกตเพื่อจับตาหรือเพื่อเป็นห่วงหลายอย่างนะครับโอเคนะต่อมาครับเรื่องของ ดาว การเงินนะฮะจุดนี้ค่าใช้จ่ายนะครับเป็นค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวอันนี้มาต้นๆเลยนะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวมีไม่มากนะครับโดยงานใช้ไม่เท่าไหร่ฮะเพราะว่าเรามีเงินเพื่อให้กับคนใกล้ตัวใช้นะครับหลักๆเลยนะ แล้วก็ดาวเกี่ยวพันเกิดเรื่องของคนนะครับช่วงนี้ระวังคนมากู้ยืมนะฮะเออเนี่ยก็เหนื่อยหน่อยหาวิธีปฏิเสธเอาแล้วก็เรื่องงานเนี่ยผมวกมานิดนึงครับ จะเจอคนที่คุยเรื่องงานไม่ค่อยรู้เรื่อง เหมือนกับสื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ สั่งอย่างเอาอย่าง นะครับสั่งอย่างทำอีกอย่างหนึ่ง สั่งงานเรามานะฮะแล้วอยู่ๆก็มาเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเจอเหนื่อยใจกับคำสั่งนะครับหรือเหนื่อยใจกับคนที่คุยแล้วคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเนี่ยเรื่องการสนทนาต้องระวังนะครับเนี่ยเรารู้ดวงเพื่อป้องกันแล้วก็แก้ไขไม่ได้รู้มันเป็นไปนะครับดูป้องกันนิดหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้พยายาม หาวิธีปั๊มตัวเองขึ้นมานะฮะ มันเหมือนกับมีช่วงเหนื่อยๆแวบๆท้อๆอยู่บ้างเป็นระยะ ล้าๆสมองมีเป็นระยะนะครับฉะนั้นเหมือนกับนอนไม่พอแล้วก็ใช้ร่างกายเยอะใช้สมองเยอะนะครับมันจะตึงๆนะครับฉะนั้นชีวิตต้องระมัดระวังเรื่องสมองเรื่องเครียดเรื่องความเครียดแฝงนะครับช่วงนี้ดูแลร่างกายนะครับโอเคนะ ดูงานยุ่งๆเรื่องคนแหละนี่ผมมองว่าโอ้โหคนเอาเรื่องกันนะ แล้วก็เรื่องของ ถ้านึกถึงนะฮะ เรื่องของความรักนะครับช่วงนี้ถ้าแบบใครโสดนะครับ แล้วชอบใครสักคนนึงฮะอยากคุย อยากจีบเออได้เลยนะครับ นี่ว่าไปถ้าแบบโสดมานานแล้วนะฮะ ช่วงนี้มันเหมือนกับมีอารมณ์ เริ่มเริ่มแบบเออหรือจะมีแฟนหรือจะจีบหรือว่าเหมือนเริ่มมีความลังเลนะฮะก็ถ้าชอบก็ค่อยค่อยคุยแต่ถ้ายังแค่รู้สึกอยากเฉยๆ ก็อย่าเพิ่งรีบมีนะฮะความอยากมีแวบๆได้ โอเคนะครับเอาไว้เจอสักคนหนึ่งแล้วแรงดึงดูดคนนั้น มากน้อยแค่ไหนเราค่อยมาว่ากันนะครับถ้าแรงดึงดูดมากคุณก็โอเคคุยสานสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้เพราะว่าความรักมันเริ่มมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วนะฮะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักมันก็ เริ่มมีอะไรเก่าๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรแปลกแตกต่างเหมือนเดิมครับ วันนี้ใช้ชีวิตโดยทั่วไปพึ่งพาอาศัยพอได้บ้าง แล้วก็ช่วงนี้เขาจะยุ่งๆกับภารกิจต่างๆเราจะให้กำลังใจเราจะช่วยบางเรื่องก็ช่วยไปได้นะครับสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ครับไม่ค่อยสบายตัวท่านในวัยสวครับความเครียดแฝงปวดหัวบางทีนอนไม่หลับหรือสะดุ้งตื่นกลางดึกหรือมีคน นะครับมาทำให้แบบเหมือนกับมี แฟนหรือคนในครอบครัวนะฮะทำเสียงดังหรือว่านอนดึกก็เลยทำให้เรา นอนไม่พอนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังปัญหาการนอนนะครับมันทำให้ร่างกายและสมองเราไม่โปร่งนะครับโอเคนะ ต่อมาเรื่องของแต่สุขภาพร่างกายผมเตือนอย่างนะฮะช่วงนี้ถ้าใครที่มีโรคประจำตัว save save ร่างกายนะครับแต่โดยรวมนะครับทั้งวัยธรรมดาแล้วก็วัยสว ปวดหัวเป็นไข้นอนไม่พอร่างกายโทรมไวนะครับช่วงนี้ต้องดูแลร่างกายชาร์จแบตให้เยอะๆนะครับโอเคนะครับต่อมาครับชาวราศี ธนูนะฮะเรื่องของกิจกรรมภารกิจต่างๆคนธนูเนี่ย ดวงถ้าเรื่องงานนะครับมันก็ดีตรงที่ มันพอจะ คาดหวังแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่มุ่งหวังที่สุดนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าช่วงผ่านๆมาช่วงไหนที่ปีนี้มันเครียดหรือว่ารู้สึกแย่ๆเออมันดีกว่าเดิมพอสมควรนะแต่มันอาจจะไม่ถึงขีดที่ เราต้องการนะครับเพราะว่าเราก็ต้องการงานที่ทำแล้วมันได้เงินมากขึ้นนะครับแต่ว่างานเรามันก็อย่างที่เห็นนะฮะมันทำได้แล้วก็เส้นระดับเงินมันยังไม่ค่อยกระเตื้องนะครับมันก็กลายเป็นเหนื่อยๆในการหมุนแล้วก็หาอยู่แล้วก็ทำงานขนาดเต็มที่แล้วทำงานล่วงเวลาก็มีแต่ว่ามันก็ยังสร้างแรงกระเพื่อมให้อยู่รอด หรือทำให้มีเงินแบบเยอะๆนะฮะมันยังไม่เด่นชัดนะฮะนี่คือสิ่งที่คนธนูช่วงนี้เจอคือทำงานเนี่ยเยอะแต่ว่ากระแสตอบรับหรือกระแสเงินทองมันยังไม่ได้อย่างที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักมันแค่ดีขึ้นนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับดังนั้นถ้าดูเรื่องงานผมก็ไม่ค่อยห่วงนะครับเพราะว่าการทำงานหรือว่าการหมุนแก้ปัญหาการงานมันเด่นอยู่แล้ว มันทำงานได้ดีแต่เรื่องเงินเนี่ยนะฮะมันจะมีเรื่องน้อยใจ มีเรื่องอยากจะหารายได้เสริมเพิ่มมากกว่านี้หรือว่ามีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะหาวิธีที่ทำไงให้เงินมัน กระเพื่อมหรือแดงดีขึ้นนะฮะช่วงนี้มันก็มีไปนะครับมันก็ยุ่งเรื่องของการแก้ปัญหาเงินทองหรือว่าแก้ปัญหาคนในครอบครัวนะครับต่อมาฮะเรื่องของแต่ความรักนะ ช่วงนี้คนที่โสดนะครับแบบถ้าโสดแล้วยังอยากมีคู่ก็คุยครับรู้สึกดีกับคุยครับหรือถ้ามีคนคุยด้วยแล้วก็สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องจากนี้ไปได้นะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับพอพึ่งพาสายไว้วานช่วยเหลือขอให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญได้อยู่นะครับดาวความรักยังอยู่ในโซนที่เด่นนะครับดังนั้นถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากคุยอยากคบหาอยากใกล้ชิดได้เลยนะฮะ ความรักมันดีในมุมที่ ดวงแฟนเสริมดวงเรานะคือดาวพุธคือแฟน เดี๋ยวดาวพุธจะย้ายนะอีกสัก สองสาม วัน พอย้ายแล้วจะโคจรเป็นมหาอุดนะครับมันจะดีในมุมของงานเพิ่ม แต่งานจะโอ้โหโคตรเครียดเลยแบบตึงเลยแหละนะฮะ ข้อดีคืออนาคตมันดีแล้วก็ความคาดหวังดีแล้วก็การแก้ปัญหาดีนะครับแต่มันตึงเครียดตรงที่งานมันยุ่งมันเครียดมัน มันเหนื่อยนะครับโอเคนะพอเห็นภาพนะครับคำว่างานดีอ่ะมันมีความหมายที่แตกต่างกันบางคนดี คืองานเยอะคือดี เครียดแค่ไหนช่างมันแต่บางคน งานดีคือสบายนะฮะไม่ต้องมีอะไรเยอะมากใช่ไหมความหมายแค่คำว่าดีก็แตกต่างกันเลยนะผมก็เลยพยายามชี้เจาะให้ลึกว่าเออมันดีมันดีเรื่องไหนแล้วก็ต้องระวังเรื่องไหนอะไรนะครับต่อมาครับเรื่องแต่ว่าพอมาวกเรื่องความรักนิดนึงครับ คนที่โสดในช่วงนี้ดวงมันมีคนใหม่ๆเข้ามานะถ้าใครโสดนะครับหรือมีคนคุยด้วยอยู่แล้วนะฮะก็จะสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นครับมันก็มีโอกาสนะฮะที่จะพอจะให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญได้แต่ที่ผมมองนะครับว่าดาวความรักมันเสริมดวงเราแปลว่าพึ่งพาอาศัยไว้วานให้เขาช่วยเรื่องสำคัญสำคัญช่วงนี้รีบพูดรีบคุยนะครับรีบ วานให้ช่วยนะฮะได้อยู่หรือมีอะไรปรึกษาหรือบางทีเป็นที่พักใจ เรามีความกังวลอยากมีใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆคอยปลอบใจก็บอกคุยกับแฟนนะครับไม่ต้องหาที่ไหนฮะคนใกล้ตัวเราเนี่ยครับใครที่มีแฟนก็คุยกับแฟนใครที่มีลูกก็อยู่ข้างๆลูกใครที่มีแต่สัตว์เลี้ยงก็เข้ามาอุ้มมากอดนะครับแป๊บเดียวหายนะครับสุขภาพร่างกาย ปวดหัวความดันไมเกรนท่านยนอยซอครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะมีการปวดหัวมีเรื่องของไมเกรนแล้วก็ระวังความดันนะครับ safe safe ร่างกายเด้อ ต่อมาชาวราศีตุลครับเสน่ห์ตุลครับเสื้อผ้าในระยะนี้ มันมีเรียกว่าสีสดใสนะฮะใบหน้าสว่างสดใสเหมือนกันครับร่างกายกลิ่นหอมครับกิจกรรมราศีตุลมีภารกิจเพิ่มนะครับอย่างที่บอกว่าภารกิจเพิ่มเข้ามานะเดี๋ยวก็เป็นภารกิจที่ยุ่งๆแล้วก็ระวัง อ่าหรือว่างานแบบวางยานะครับ รับทำแล้วมีอะไรที่หมกเม็ดซ่อนเยอะนะครับดังนั้นช่วงนี้พยายามละเอียดรอบคอบในการรับงานในการทำงานแล้วกันนะฮะ บางที จะเจองานด่วนๆฉับพลันมาอีกนะครับ ลูกน้องบริวารช่วงนี้ใช้งานยากทำอะไรด้วยตัวเองดีที่สุดแต่ถ้าจะไม่ต้องใช้ก็หาคนที่แบบมือดีๆนะฮะมามาทำนะครับคนทั่วไป อย่าใช้ใครเรื่อยเปื่อยนะฮะเพราะว่ามันพร้อมที่จะพลาดแล้วเราต้องรับผิดชอบนะฮะ คือที่อยู่ไม่ค่อยติดที่อยู่ไม่ค่อยติดบ้านด้วยนะครับต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับ เสน่ห์พิจิกเสื้อผ้านะฮะช่วงนี้เน้นสีมงคลครับใบหน้าแต่งหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้ดาวการงานเด่นมีอะไรต้องเคลียร์ต้องคุยต้องแก้ทำได้ ดาวแก้ปัญหาเด่นช่วงนี้ถ้ามีอะไรที่แบบเดือดร้อนนะครับไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรที่เราจะต้องแก้ก็สามารถแก้และเคลียร์ก็จัดการได้นะครับจังหวะดาวดีอย่างคือเรื่องของคนนะครับช่วงนี้ไหว้วานใครนะครับโอเคนะก็ยังพอได้อยู่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือมีคนช่วยเหลืออ่าสรุปนะครับข้อหนึ่งของคนราศีพิจิกคือหนึ่งครับงานมีความคืบหน้าดีนะครับดาวการงานของเราคือดาวอาทิตย์ยังโคจรวันนี้ดาวอาทิตย์ย้ายยังอยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภจะมีโชคจากงานมีผลของการงานหรือตอบรับกระแสตอบรับดีขึ้นแต่เหนื่อยยังเหนื่อยเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เบื่อเบื่อเซ็งๆอารมณ์แบบเขาเรียกว่าหมดไฟไวนะฮะ ไฟแต่ละวันหมดไวนะครับเหมือนกับแบตมัน มาทำออกมาจากบ้านแบต ในร่างกายเหลืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเนี่ยเพื่อนๆลองดูว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละคนก็ และแถมใช้งานเยอะนะครับมันก็กลับบ้านไปก็ปิ่มๆนะครับมันก็เตือนนะฮะลดลงเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไฟมันก็กระพริบนะฮะหรือว่ามันก็ถูกเตือนนะครับฉะนั้นเนี่ยแหละอารมณ์ของเนี่ยมันจะเหนื่อยแต่ผลงานดีนะครับไว้วานใครพอได้อยู่นะครับโอเคต่อมาครับชาวราศีธนูครับเสน่ห์นูเสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้นสีสดใสใบหน้าสดใสนะฮะร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้ดวงมีไอเดียใหม่ๆคิดอะไรทำอะไรก็รีบทำ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือผู้ใหญ่คุ้มครองเมตตามีอะไรปรึกษาหรือผู้หลักผู้ใหญ่คนช่วยเหลือมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าระยะเนี้ยเป็นระยะที่โอเคดวงแฟนเสริมดวงเรามีอะไรปรึกษาหรือแฟนได้ดวงงานเพิ่มเข้ามาช่วงนี้พยายามรีบเคลียร์งานให้จบเร็วไว ดวงชื่อเสียงเริ่มมีแสงแปลว่าช่วงนี้ดวงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือภารกิจ มีคนนับหน้าถือตาหรือว่ามีคนพอจะยอมรับในผลงานของเรานะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็เหนื่อยและคุ้มค่านะฮะ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังกลางคืนก็นอนหลับมีความสุขนะครับแล้วก็ฝันดีด้วยท่านที่ฟังรุ่งขึ้นขอให้คิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ